มือของพี่น้องเป็นมาม่านะครับพี่น้องจีนก็รับครับชุดละหนึ่งร้อยบาทตามร้านค้าทั่วไปหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะแม็กนัทนลินพร้อมหรือยังฝั่งโน้นถ้าพร้อมผมโอนเสียงไปที่ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
เป็นทีมฟุตบอลต้องครับผม
ไม่หยังค่ะ
ปฐมนี่จะแต่งตัวขึ้นระเบียบแต่ว่าระเบียบก็ว่าแต่งตัวเป็นระเบียบ
อ่าคันแต่งตัวขึ้นมูเขาจะมาเบิงตัวค่ะ
แค่แก้โตค่ะ ว่าหนาขีที่ปีนี้บ่มีงบค่ะ
มาเวทีเพื่อจะได้ขายหนาขายตาจากของแขกไม่ใช่ทีมฟุตบอล
ทำไม
นี่แหละค่ะแก๊งอสมบันเทิงศิลป์น่ะ
เห็นเพื่อนเฟซกัน
นี่เสียดีนะคะชอบไปหยอดทรายอาเบดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเขาก็ไปหมุนอยู่กองสลากค่ะ
เอ็มออน
จ้า
เบาได้เบาเด้อช่วงต่อไปเพื่อนสิไปวงเขาดิ เพื่อนสิไปเอาเพื่อนอยู่ดิ เอ็มออนมันคือยิ้มหนาแง่ๆจังสั้น
กูดีใจ
เดี๋ยว มึงดีใจคือมึงไปสีบมาก
โอ้ น้ำเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นตะเราเนี่ยเดี๋ยวว่าเป็นตะหลินเดี๋ยวยังมาหลินเดี๋ยวอีก
ยิ้มจะได้ยิ้มคือสร้างเพื่อนนี่นี่
สร้างอยู่ใส่กูก็ไม่อยู่บอกกันจะลงรถตู้
ก็ว่า
ขออยู่น้ำแต่เลิกปีหน้า
ก่อนจะไม่อยู่นี่มึงใส่หนีวงเก่าเบิดไป
ค่ะพี่น้องอ่ะที่ยุค
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่อง
อย่าง
ได้เหมือนเหรอตี
เขาก็ที่เราแค่อย่างเรื่องหนีเรื่องสีที่ปอบกูยังเป็นหลายก็กูบนตัว
กูก็ไม่ได้ว่าสีนี้ด้วยล่ะ
นี่เห็นว่าเพื่อนเฟซกันว่าหัน
ว่า
ประถมนี่แต่คนเสียงดีดี
จ้า
ระเบียบจางจาง
มันเป็นคอนเสียงวงอยู่แล้ว
ผู้ใดมาสิโพดไว้โพดว่าเท
วางไหนน้
เอาโพดทีนี่อีตามามาหันทีฟังฟังกูนะ
จะไม่
กูอย่าเล่นว่าของกันไหลมาอยู่วงเพื่อนนี่
เพื่อนพี่น้องเขา
ไอ้ก็เป็นตะว่าไอ้ยามา
ให้เขากันข้างหลังสิว่าหัวจะได้
ขอเสียงแฟนคลับประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ขอเสียงแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
ขอเสียงแฟนคลับเพชรพินทองเลยค่ะ
ตายหมดแล้ว
ผู้ใดมาทำเบิงความมุนขอเสียงนะคะ
โอ้ ย มวนความมวนความมวน
โอ้ความมวนเราผีสนอกเออให้หมูข่อยมีกระแสน้ำเนยและกูหมอรับแฟนคลับหรอความมานา
เอามันเหลียอยู่ผู้หนึงเนี่ย
อย่าเพียงแต่ผู้เดียวลายไม่ผ่านพี่ถึงไผ่เด้อจะมาเมนราชเด้อชดาขึ้นนะคะ
พี่น้องผู้ยุ่งให้เราค่ะตอนซื้อมาซื้อตัวเขามากค่ะพี่น้องขาหาเบิ้งยากจะได้คุณนางขา
เมนค่ะ
ปกติเนี่ยพวกเราปกติแอมหัวรัดปุ๊บไปแล้วสั่งแล้วก็เก็บคนละร้อยสี่สิบต่อช่องแต่ว่ารอบนี้พ้นใจดี
ใจดี
ใจดีเลยพี่น้องเสียบัตรเขามาเลยเบิ้งหมดเธอสองวงเลยรับรองมามืออื่นได้ซื้อยากระดมกินแน่นอน ข้อเป็นอินเหรอเนาะ
พ่อแม่แต่พี่น้องสิได้ซื้อยา
เป็นอย่าง
หมอลำกับสิได้ซื้อยาเพื่อกันเพราะว่าเรียนไปเรียนมาคือกันหัวโค้งนี่
ปวดขาบ่
ข้างหลังอ่ะที่มีรถเหมาเนาะ
รถเหมาแบบใด
รถเหมาไปขึ้นห้างแกพุ่นแหม
คิดพ่อสมัยประกวดหมอลำอยู่สารคามปีสามสี่ให้ลักษณะนี่ละ
มึงมาหลอกตั้งได้แม่นาง มึงมาเป็นจะเกิดโดนกันแต่นาง
เออ
อ้าวก็สมัยได้ถวยแชมป์โลกพระราชทานผุนละเนาะ
อย่าบอกว่าอีนี่ไปมอบถ้วย
ว่าเผาได้สองเทียแล้วตี
ค่ะสำหรับพี่น้องภูเขามาแล้วค่ะจับจองมองหาที่นั่งค่ะพี่น้องคะถือว่ามือนี้เป็นการขึ้นกับไรให้กับพี่กับน้องนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับเป็น FC ของหมอลำโดยตรงค่ะพี่น้องคะจับจองมองหาที่นั่งกันเลยรับรองว่าว่าตกแน่นอน สองวงนี่ร่วมกันแล้วประมาณพันกว่า
ไม่เอา
แม่แรกมาแล้ว
บ่กล้ารับประกันปานใดไว้แต่มือบึงการมากกูกับว่าค่อยอยากเว้าเลี้ยงคนปานใด
บึงการเวทีเขาอยากนอนอยู่ซื้อได้หล่ะ
ว่าก็สิอยากนอนโหดนอนลาบไปเลยบัดนี้
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้เฒ่ามาแล้วค่ะพี่น้องคะดูสินค้าอยู่ด้านข้างค่ะนั่นคือผู้อ่านที่ผ้าเข้ามายาง
ครับแฟนๆทั้งบ้านมาบ่ท่านได้หอดก็ให้มีความสุขหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ที่พอ
ครับ
มาพร้อมกับผู้สนับสนุนดีๆนะครับโดยมีบริษัทมาม่านะครับนั่นก็คือมาม่าอร่อยผู้ให้การสนับสนุนกับทีมงานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้เดินทางไปทั่วเมืองไทยพอ
เอา บ่เบากันหลายครับเหลือตนพี่น้องผู้ใหญ่เก้าอี้ไม่เป็นไรนี่คือความบันเทิงจากหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ร้อมกับหมอลำขวัญใจมหาชนระเบียบวาทศิลป์แม็กนัทนลินต่อเลยลูก
ส่งมอบความสุขรายการเต้ยช่วงนี้กับประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ครับ
ครับ ส่งพ่อกองมาสอนกันต่อบนเวทีศิลปินหมอลำมหาชนระเบียบวาทศิลป์ครับ
ความสุขและความบันเทิงในช่วงนี้ครับบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานการแสดงวัฒนธรรมหมอลำอีสานครับเอาฟ้อนกันต่อช่วงนี้กับพระเอกเพชรธีรพัฒน์มอบความสุข